นิทานเทียบสุภาษิตภาคใต้ หอบฮักฮักเหมือนหมาหยิกแลน เรื่อง เจ้าหมามุ่ย ในป่าใกล้ทุ่งนาแห่งหนึ่ง หมามุ่ยเป็นสุนัขพันธุ์ไทยบ้าน ขี้เล่นและเต็มไปด้วยพลัง วันหนึ่ง หมามุ่ยได้เห็นตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ เดินออกจากพงหญ้า มันรู้สึกตื่นเต้นและไม่รอช้า วิ่งตามมันไปทันที หมามุ้ยคิดว่าแค่วิ่งไล่นิดหน่อยคงจะสนุกดี แต่มันไม่รู้เลยว่าตัวเงินตัวทองนั้นวิ่งเร็วกว่าที่มันคิดไว้มาก เมื่อเจ้าหมามุ้ยวิ่งตามได้ไม่นาน มันเริ่มหอบ หายใจไม่ออก ขนของมันเริ่มชุ่มเหงื่อ ขาเริ่มสั่น แต่หมามุ้ยยังไม่ยอมแพ้ มันยังคงวิ่งตามตัวเงินตัวทองไม่หยุด ยิ่งวิ่ง ยิ่งเหนื่อย ตัวเงินตัวทองก็ยังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ไม่ยอมให้หมามุ้ยจับได้สักที ในที่สุด หมามุ้ยก็วิ่งตามไม่ไหว มันหยุดกลางทาง หอบหายใจอย่างหนัก หมามุ้ยนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ ใจของมันยอมรับว่าบางครั้งก็ต้องรู้จักหยุดพักบ้าง แม้มันจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะความเร็วของตัวเงินตัวทองได้ในวันนี้ นิทานเรื่องนี้ตรงกับสำนวนสุภาษิตภาคใต้ที่ว่า หอบฮักฮักเหมือนหมาหยิกแลน ที่เตือนให้รู้ว่าไม่ควรพยายามทำสิ่งใดจนเกินกำลัง จนทำให้ตัวเองหมดแรงโดยเปล่าประโยชน์